สิ่งที่มิอาจหยั่งวัดได้นั้น มิใช่เป็นของโลกนี้ สิ่งที่มิอาจหยั่งวัดได้นั้น มิใช่เป็นของโลกนี้ มันมิใช่สิ่งที่จิตสร้างขึ้น เพราะสิ่งที่จิตประกอบขึ้น จิตสามารถทลายมันลงได้ เพื่อที่จะเข้าใจถึงสิ่งที่มิอาจหยั่งวัดได้ นั่นคือการเข้าไปสู่โลกที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง เราจะต้องเข้าใจโลกที่เรามีชีวิตอยู่นี้เสียก่อน โลกที่เราสร้างขึ้นและเป็นส่วนหนึ่งของมัน โลกแห่งความทะเยอทะยาน ความโลภ ความอิจฉา ความเกลียดชัง โลกแห่งการแตกแยก ความกลัว และความใคร่ นั่นหมายความว่าเราต้องเข้าใจตัวเราเอง เข้าใจทั้งจิตใต้สำนึกและจิตสำนึก และนี่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเกินไปนัก หากเธอตั้งใจจริง หากเธอต้องการที่จะรู้จักชีวิตทั้งหมดของเธอ เธอสามารถค้นพบมันได้ง่ายดาย มันเผยตัวมันเองในทุกความสัมพันธ์ ในทุกขณะ เมื่อเธอกำลังขึ้นรถโดยสาร เรียกรถแท็กซี่ หรือพูดคุยกับใครสักคน แต่พวกเราส่วนใหญ่ไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้ เพราะมันต้องใช้ความมานะบากบั่นอย่างจริงจัง และการสืบค้นอย่างไม่ลดละ พวกเราส่วนใหญ่นั้นผิวเผินอย่างยิ่ง เราพอใจง่ายๆกับคำว่า พระเจ้า ความรัก ความงดงาม เราเรียกตัวเองว่า ชาวคริสเตียน ชาวพุทธ หรือชาวฮินดู และคิดว่าเราได้แก้ไขปัญหาทั้งหมดแล้ว เราต้องโยนทั้งหมดนั้นทิ้ง ปล่อยมันทิ้งไปให้หมด และจะปล่อยมันทิ้งได้ก็ต่อเมื่อ เราเริ่มรู้ถึงตัวเราเองอย่างลุ่มลึก เราจะพบสิ่งที่อยู่พ้นเหนือการหยั่งวัดทั้งปวงได้ ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจตัวเราเองเท่านั้น